สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าแล้วจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องจ้า อันเราก็ลงคลิปมื้อนั้นหลังจากการแสดงเพิ่นก็ไปนั่งกินข้าวอยู่เซเว่นพี่น้องอันเราก็แซวอัน ครูชินจังกับอัน ก้องวายุนั่งกินข้าวหันหน้าเข้าหากันพี่น้องเราบอกแซวว่าสูบ่มีหม่องนั่งตีสูคือนั่งหันหน้าเข้าหากันกินข้าวนำกันจังซั่นนะเราก็แซวเด้พี่น้องแล้วเราก็ให้ป้อนข้าวกันเด้ คู่ฮักพี่น้องเด้อพี่น้องเราแซวเล่นซื่อๆเด้อ คู่ฮักพี่และน้องพี่น้องกินข้าวแล้วก็ป้อนข้าวกันเป็นตาฮักตาฮักเราก็แซวว่าแซ่บบ่ล่ะซั่น <laughs> เราก็แซวลูกน้องเราดีๆแล้วเราก็หันไปหาน้องชอปเปอร์น้องชอปเปอร์ก็ว่าบ่กินลดหุ่นเนาะพี่น้องแล้วกันอีกหลายๆอัน แดนเซอร์แล้วเนาะเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำกินนั่น ขนมขนอกันอยู่หน้าเซเว่นกันพี่น้องตาฮักตาฮักอัน เราก็เขียนแคปชั่นแบบนี้พี่น้อง แคปชั่นว่าบอสบิ๊กตามหาพญาเซิง ตั้งนานที่ไหนได้มาอยู่นี่เองว่าสั่นเราเอิ่นนั่นกล่องไว้อยู่พญาเซิงพี่น้องเราก็แซวลุงน้องเราเล่นดีดีตาหักแบบธรรมชาติ อัน FC หลายๆท่านก็ลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำพี่น้องยายนิวก็สิอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนาะพี่น้องจ้าฮักกันแพงกันไว้เด้อลูกโตเกียวน่าฮักทุกคน ลูกบอสอยู่ง่ายกินง่ายขยันเก่งทุกคนค่ะแม่นพี่น้องจ้าน้องๆก็ขยันเก่งสุผู้สุคนอีหลีล่ะ กินคนเดียวบ่แซบต้องหันหน้าเข้าหากันจ้ำแจ่วปลาแดกกะแซบเนาะค่ะเนาะแม่นอีหลีเป็นตาแซบยายนิ้วเบิ่งเราก็เป็นตาแซบพี่น้องจ้าตาฮักคู่นี้ทำดีต่อกันไว้สิ่งดีๆคือความทรงจำแม่นพี่น้อง แซบแซบหลายนอนั่งกินข้าวหันหน้าหากันคือเด้อแม่นพี่น้องเป็นตาฮักตาฮัก เป็นตาม่วนเนาะจ้าลูกโตเกียวมิวสิก โอ้ยเจ้านอผู้ใหญ่บ้านเจ้าพาข่อยฟินแม่นพี่หลีพี่น้อง รักทุกคนในโตเกียวมิวสิกค่ะพิเศษบอสบิ๊กจ้า โอ้ยยิ้มตามน้องๆน่ารักพ่อไก่ถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะชอบดูบรรยากาศแบบนี้มากค่ะ คือสวานเนาะป้อนข้าวกันนะเพิ่นก็หัวหลอดตลกพี่น้องเว้าเล่นกันเนาะพี่น้องจ้าเว้าเนื้อหัวมวนโตเกียวน่ารักทุกคนลูกขอให้รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะคะ พ่อไก่พาลูกทำมาหากินใส่ใจครอบครัวโตเกียวมิวสิกอบอุ่นน่ารักมากค่ะแม่นพี่น้องจ้าโตเกียวมิวสิกนะฮักสุผู้สุคนพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิ้วก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะคอมเมนต์เข้ามาเว้ากันได้เด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ thank you บ๊ายบาย